ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแท็กทีมมาส่องผีนะครับหลังจากที่ห่างหายนะครับไปนานเลยนะครับก็ต้องนะครับขอโทษแฟนๆด้วยนะครับที่หายไปนานขนาดนี้นะฮะวันนี้นะฮะเรามา ลงเรื่องเล่านะครับประจำนะครับวันที่แปดมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นเรื่องนะครับจากเรื่องเล่าจากคุณจีต้านะครับซึ่งก็คุณจีต้านี่ก็เคยนะครับทำรายการผีมาแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนะครับนิทานจากวิญญาณนะครับซึ่งก็แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับฟังนะฮะรับชมรายการของเรานะครับก็เชิญนะฮะฟังคุณจีต้าได้เลยนะครับ
เรื่องนี้มันเป็นเหตุการณ์ตอนที่ว่าผมยังทำ เกี่ยวกับเรื่องผีอยู่นะผมจะใช้ชื่อเรื่องอ่าชื่อรายการว่านิทานต่างมิตินะฮะ ซึ่งในการ เล่าเรื่องผีของผมเนี่ยผมจะใช้ไอ้เชิงเทียนอาถรรพ์เนี่ย จุดเทียนมาแค่เล่มเดียว เพราะว่าเคยเคยจุดมากมากกว่าหนึ่งเล่มแล้ว มันเอาไม่อยู่นะฮะเกิดการแปลกๆเกิดขึ้นเยอะ ผมก็เลยจุดแค่เล่มเดียว เชื่อไหมว่า คนเราถ้าเผื่อทำรายการบางครั้งเนี่ย สมองมันจะตื้อนะฮะ แต่พอจุด เชิงเทียนอาถรรพ์นี้ปั๊บเวลาสักพักหนึ่ง เนื้อเรื่องมันมาครับ และ ทีนี้ก็มันก็เป็น เนื้อเรื่องที่จะเล่าเนี่ยแหละครับมันเป็นเกี่ยวกับ ระนาด เกี่ยวกับ ช่างอ่าช่างทำอ่าช่างซ่อมระนาด อยู่ดีสตอรี่ทุกอย่างเข้ามาในหัว ภาพเหมือนอัดเข้ามาเหมือนผมดูดูหนังเลย มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ่อไอ้โทน ตั้งชื่อเขาว่าไอ้โทนนะฮะ กับ ครู ครูซ่อมระนาด ตั้งชื่อเป็นครูพันธุ์แล้วกันคือตอนนั้น คือเห็นลักษณะภาพ แต่ก็คือไม่ไม่ไม่รู้ชื่อของเขาทั้งหมดนะฮะ ผมจะตั้งชื่อไว้นี้กัน ไอ้โทน มันเป็น อ่าคนที่ว่าอยู่กับ ครูซ่อมระนาดเนี่ยคอยดู ว่าทำยังไงอะไรยังไงเป็นลูกมือตลอด แต่บางครั้งบางทีก็มีการซ่อมระนาด จากที่อื่น เป็นงานตัวเองด้วยนะนิดนึง อ่าต้องบอกไว้ก่อนเหตุการณ์ของ ไอ้โทนเนี่ย กับครูระนาดเนี่ยเป็นยุคสมัยก่อนยุคที่ว่ายังไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้ายุคบ้านๆเลย ยุคที่ว่าอ่ามหรสพ มีกันทั่วไป มีการแสดง ยิเกแสดงอะไรอย่างนี้ทั่วไป ขอให้นึกภาพประมาณนี้นะยุคก่อน ที่ว่าใส่ชุดหม้อห้อมชุดพื้นเมือง แล้วทีนี้ ครู อ่าอะไรนะครูครูอ่าครูระนาดเนี่ยครูพันเนี่ยครูซ่อมระนาด เขาก็ คอยว่า ไอ้โทนเสมอว่า เองคิดจะไปทำซ่อมระนาดให้คนอื่นเนี่ยเองอยู่กับข้าเรียนกับข้ามา เองยังทำไม่เรียบร้อยเลย แล้วเองคิดจะไปซ่อม ให้คนอื่นอีกเหรอจะไปรับงานอย่างอื่นอีกเหรอ ด้วยความที่ไอ้โทนมันก็วัยรุ่นใจร้อน ก็บอกว่าครู ผมว่าแค่นี้ก็พอแล้วครูเก่งเกินไป ผมว่าผมก็ทำในประมาณที่ประมาณเนี้ยซ่อมประมาณนี้เสียงออกมาอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว ผมก็แค่ผิดแค่เรื่องการตั้งเสียงนิดหน่อยเสียงก็ไม่ต่างกันมากหรอกครู เดี๋ยวเขาก็ไปทำกันเอง นี่คือคำพูดของไอ้โทนกับ ครูพันธ์ซึ่งครูพันธ์ก็โมโหนะ ครูพันธ์ก็บอกว่าที่ข้าสอนเองก็อยากให้เองได้ดีทำให้ถูกครูถูกวิชาครูบาอาจารย์แล้วมันจะดีกับเอง ก็จะเป็นข้อถกเถียงอยู่ประมาณนี้จนกระทั่งวันหนึ่ง ไอ้โทนมันได้มันก็เป็นเด็กวัดนะฮะมันก็ได้ไปไปที่วัดตลอดจนกระทั่ง เจอหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านบอกว่าไอ้โทน เองมาช่วยข้า อ่าทำความสะอาด อ่าลงเขาเรียกว่าลงลงเก็บพวกเครื่องมหรสพหน่อย อ่ะไอ้โทนก็ไปช่วยยกช่วยทำความสะอาดนู่นนี่นั่น ตอนนี้ไปเจอระนาดอยู่อันหนึ่ง อยู่รางหนึ่งดีกว่าเรียกเป็นรางหนึ่ง ดูสวย มีลงมุกลงอะไรสวยเลย แต่ว่าก็ดูเก่า ด้วยความที่ว่าไอ้โทนมันเป็นคนที่ว่าเป็นคนอ่าลูกมือซ่อมระนาดแล้วแกก็ลองเคาะตึ๊กตึ๊ก อ่ะเสียงเพี้ยน มีบางอย่างแตกหัก อ่ะตรงลูกด้านล่างผมผมไม่รู้ว่าลูกอะไรนะที่ว่าถ่วงเสียงไว้ หลุดมั่งอะไรบ้าง คราวนี้ ไอ้โทนก็เลยบอกว่าหลวงพ่อครับ อันนี้ระนาดใครครับทำไมสวยจัง หลวงพ่อเขาก็นั่งนึกอยู่สักพักหนึ่งอืมรู้สึกว่าจะเป็นของครูระนาดท่านหนึ่งอะนะนานละ ท่านให้มาเอาไว้ ใช้มหรสพที่วัดนี่แหละ ใช้งานพิธีต่างๆแต่ว่า ครูระนาดท่านนี้ท่านก็เสียไปแล้วนะ ถ้า หลวงพ่อจะไม่ผิด คราวนี้ ไอ้โทนมันก็เลยพูดขึ้นมาว่า หลวงพ่อครับ ให้ ผมไปซ่อมไหมครับระนาดสวยอย่างนี้ให้ผมไปซ่อมไหม บอกโอ้ยข้าก็อยากให้ไปซ่อมอยู่ละ แต่ว่าการซ่อมระนาดแบบนี้มันก็ใช้ค่าใช้จ่ายแพง ไอ้โทนก็เลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมซ่อมให้ผมก็คิดไม่แพงก็แล้วแต่หลวงพ่อแล้วกัน ด้วยการที่ว่า ไอ้โทนก็ตื้อหลวงพ่อหลวงพ่อก็อ่ะเองทำได้ก็ทำไปถ้าทำเสร็จแล้วอ่ะข้าก็ นิดหน่อย ให้อัดอะไรได้นิดหน่อยนะฮะ ไอ้โทนก็ดีใจรีบหิ้วระนาดมา รีบหิ้วระนาดไปได้ก็รื้อทำความสะอาดนู่นนี่นั่นอ่ะเก็บรอยเก็บอะไรตรงไหนแตกก็ซ่อมจนกระทั่งมาถึงตอนที่ว่า ตั้งเสียงระนาด ไอ้โทนก็ตั้งเสียงระนาดก็เคาะตึ้งตึ้ง อ่ะยังไม่ดีอ่ะตั้งใหม่ตึ้งตึ้ง จน กระทั่งคิดว่าไอ้โทนอ่ะคิดว่าเอ้ยเสียงเนี้ยใช้ได้แล้ว แต่มีเสียงหนึ่ง ดังขึ้นมา ไม่ใช่ โทนก็สะดุ้ง อะไรไม่ใช่ มองไปมองมา อืมหรือว่าหูหูเพี้ยน โทนว่าน่าหน้าหูน่าจะเพี้ยนนะคงแบบฟังเสียงระนาดเยอะน่าจะเพี้ยน ทีนี้ก็โทนมันก็จะพักแล้ว เขาก็ดูอีกทีหนึ่งอ่ะเรียบร้อยอ่ะนอนพัก คือไม่สนใจแล้วจะส่งจะส่งให้หลวงพ่อแล้ว คราวนี้ ตอนที่ไอ้โทนนอนอยู่เนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเท้า ไอ้โทนก็สลึมสลือเห็นสะดุ้งตกใจแต่งชุดราชแมนแตน ข้าบอกว่าเสียงยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ เองทำให้ดีกว่านี้มันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่คือเสียงเขาว่ามันยังไม่ใช่เนี่ยมันก้องอยู่หูไอ้โทนตลอดมันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่จนไอ้โทน ไม่รู้ทำไง อยู่ดีก็หลับสลบหลับไปเลย จนไอ้โทนตื่นขึ้นมา พอไอ้โทนตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ก็คิดว่า ฝัน ฝันอะไรแปลกหรือว่าอาจจะคิดมากเรื่องที่ หลวงพ่อท่านได้บอกไว้ว่าเป็นของครูระนาดหรือเปล่า อันนี้ไอ้โทน ก็เลยอาจจะเอาระนาดล้างเนี้ย ไปที่วัด ก็ได้ยินเสียงอีก ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ สะดุ้งแล้วไม่สนใจแล้วไม่ใช่ไม่ใช่อะไรไม่สนใจรีบ ไปหาหลวงพ่อแล้วก็เคาะพอไปถึงที่วัด ก็เคาะเช็คเสียง ให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อเขาก็ ท่านก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้เก่งเรื่องระนาดสักทีเดียวนะฮะ เขาเสียงใช้ได้แล้วเออเห็นว่าใช้ได้แล้วก็อ่ะก็ก็จ่ายอัดจ่ายอะไรไป จ่ายเงินไป ไอ้โทนรับเงินมา ก็กลับมาที่บ้านยังไม่ได้ไปหาไปหาครูพันธ์ ก็กลับมาที่บ้าน วันนี้ตอนกลางคืนอีกคืนหนึ่ง ไอ้โทนก็นอน เหมือนเดิมยืนอยู่ปลายเท้า ไม้เท้าชี้เลยทีนี้ ข้าบอกเองว่ามันยังไม่ใช่เสียงมันยังไม่ใช่เอากลับมาทำใหม่ มันยังไม่ใช่ เอากลับมาเดี๋ยวนี้ กระแทกตึงตึงตึงกลับมาเดี๋ยวนี้นอนไม่ได้ฮะจีส่วน รบกวนเขาว่าคำว่าไม่ใช่ไม่ใช่กล้องเนี้ยนอนไม่ได้ จนกระทั่งตอนเช้า สะดุ้งตื่น ว่าจะไปที่วัด แต่ว่าก็ด้วยการที่ว่านอนไม่เต็มที่ก็ไป ไปสายหน่อย ไปช่วงที่ว่า อ่าหลวงพ่อทำกิจตอนเช้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ จนแบบช่วงเพลถึงไปหาหลวงพ่อ แต่ช่วงที่ไปเนี่ยกลายเป็นว่า เจอครูพันธ์ เจอครูพันธ์มาที่วัดพอดี ครูพันธ์เห็น เห็นไอ้โทนเสร็จไอ้โทนก็เห็นว่าครูพันธ์ยืนอยู่กับหลวงพ่อแล้วก็ระนาดรางเนี้ยวางอยู่ ครูพันธ์ก็เลยบอกว่า เอ็งไปทำอะไรกับระนาด มันยังไม่ได้นะเสียงนี้มันยังไม่ได้ ไอ้โทนก็บอก ครูพันธ์แล้วแล้วครูมาได้ไง เพราะข้า นอนอยู่ดีๆก็มี คนยืนอยู่ปลายเท้าใส่ชุดราชแมนแตน มาบอกว่าไปซ่อม ระนาดให้ที ลูกศิษย์ทำไม่ดีไปซ่อมระนาดให้ที แล้วข้า ก็มีลูกศิษย์คือเองคนเดียว และข้าก็รู้ว่าบ้านเองเนี่ยอยู่ที่วัดตรงนี้ข้าเลยมาที่วัดนี้ แล้วมาเจอเองด้วยมาเจอหลวงพ่อแล้วมาเจอระนาดเนี่ย แล้วนี่ไอ้โทน ก็ เล่าเรื่องให้กับครูพันธ์ฟัง กับหลวงพ่อฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ครูพันธ์ก็เลยเอาระนาดรางเนี่ย ไปที่ อ่าที่ซ่อม อ่าที่บ้านของตัวเอง ซ่อมถุงเสียงอะไรเรียบร้อย เอากลับมา คืนให้หลวงพ่อ หลวงพ่อก็เลยบอกว่าโอ้ระดับครูพันธ์มาทำให้ แล้ว ทางวัด ต้องจ่ายเท่าไหร่ล่ะ ครูพันธ์ก็เลยบอกว่าผมถวายให้กับที่วัดครับการซ่อมครั้งนี้ แล้วก็บอกให้ไอ้โทนขอโทษ หลวงพ่อด้วย แล้วก็ไปขอขมา กับ อ่าครูระนาดด้วยตอนขอขมาก็คือจุดธูปไหว้กลางแจ้งนะฮะ แล้วก็ไหว้ที่ระนาดด้วย หลังจากเหตุการณ์นั้นมาก็ไม่มีอะไร นี่คือตอนที่ว่าผมเล่าจบในรายการของผมแต่ กลายเป็นว่า ตอนที่ผมเล่าอยู่เนี่ย ตรงฉากด้านข้าง ที่มีทีวีกั้นอยู่ มีคนยืนอยู่หลังทีวี และ ด้วยการที่ว่าอากาศมันร้อน ผมก็จะเปิดประตูในห้องเนี่ยในตัวเนี่ยออก ตรงหน้า หน้าประตูก็เหมือนมีเงาลางๆยืนอยู่ ตรงหิ้ง หิ้งหิ้งข้างนอกเนี่ยก็จะมีของอ่าพ่อแก่ด้วย ของครูบาอาจารย์ด้วย ยืนอยู่ และในความรู้สึกตอนนั้นก็คือ แรงกดวิญญาณเยอะมาก แล้วผมก็ พูดในรายการว่า อ่าถ้าไม่ได้ไม่จำเป็นต้องว่าให้มาเป็นปัจจัย เป็นเงินทองแต่ขอให้ตั้งจิตกุศล ให้กับเรื่องราวและเหล่าดวงวิญญาณ ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะฮะคือผมจะพูดอย่างเงี้ยตลอดในรายการจนจนปิดรายการปุ๊บดับเทียน ก็ทุกอย่างก็จะสงบลงก็ประมาณนี้ครับ